ห้า หก เจ็ด แล้ววันนี้วันที่แปดกลับมาแล้ว วันนี้วันที่แปดก็ต้นข้าวได้หกสิบเอ็ดวันเลยดิ นี่ เรามาดูต้นข้าวที่แปลงเจ็ดกันเลยวันนี้ต้นข้าวหกสิบเอ็ดวันแล้วนะ ข้าวพันธุ์จัสมินเบอร์ห้า ก็จะเห็นมีไอ้ไอ้ไอ้ต้นดุ้งดุ้งดองดองดุ้งดุ้งดองดองนั่น เขาเขาเรียกว่าข้าวดีดมั้งหรือเรียกว่า อ่าต้นหญ้าอะไรก็ไม่รู้ที่มันอยู่ใน นี่ ว้าวอันนี้ของส่ง ลุงของเก็บน้ำ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งนาเฮียหกเมืองสุพรรณนะคะ อืม โอ้โหตรงนี้โล่งเลย นี่แสดงว่าเขาจัดการกับต้นหญ้าตามข้างกันน้ำหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยดูดู เรียบร้อย ปั๊บเรียบร้อยเลย นี่ยายจะพามา เดินข้ามไอ้ไอ้ไอ้คลองน้ำเล็กๆดูหรือสังเกตนี่ก็คือยายสั่นเล็กๆนะสั่นสั่นหน่อยเพราะว่าจะไปที่ทุ่งนาตรงนู้นไงอุ้ยเฮียเฮียแหกแหกโอ้ยตายตายสัตว์ เป็นอะไรไหมไม่เป็นนะ โอ้ยแล้วก็ช่างจุดตรงนั้นแล้วยายก็จะหล่นไหม อือหือเกือบล่วงไปตรงคลองตรงนี้ไง นี่ไง คนก็กำลังจะไหลอยู่อุ้ย ตกใจเลยขออภัยด้วยนะจริงๆเราอย่าไม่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 คนพูดอย่างนั้นหรอก นี่ต้นข้าวพันธุ์จัดมินเบอร์ห้าตอนนี้เราอยู่ที่แปลงเจ็ดนะ ดูคะนาตะโกน เยี่ยวเยี่ยมเลยวันนี้ วันนี้เป็นวันที่แปดต้นข้าวอายุได้ เท่าไหร่หกสิบเอ็ดวัน หกสิบเอ็ดวันแล้ว หกสิบเอ็ดวัน ก็จิต หกสิบเอ็ดวันใกล้อะไรใกล้อะไรเอ่ยใกล้อะไรเอ่ยใกล้ได้เวลาให้ปุ๋ยรอบที่สามแล้วสิ ต้นหญ้าอีกแล้ว ยายมั่นมัน มั่นมั่นมั่นมือมั่นมือไม่ได้ถอดมาตั้งหลายวัน เดี๋ยวก็มั่นมืออีกแล้ว นี่เป็นแปลงข้าวพันธุ์จัสมินเบอร์ห้านะ ยายอยู่ที่ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปในนาเลยแล้วกัน ไปดึงออกไง ต้นหญ้านี้ อยู่ที่แปลงเจ็ด โอ๊ย มันค่อนข้างแน่นเลยนะรากมันอะ นี่ไง เนี่ย เห็นไหม แล้วต้นมันยาวสูงเลยเนี่ย ราก ก็ถอนไม่ได้กี่ต้นหรอก ถอนแบบทำท่าเอาท่าทำไลฟ์สดอย่างนี้แหละ <laughs> เอ้ย ข้าวพันธุ์จัสมินเบอร์ห้านะ ตอนนี้อายุหกสิบเอ็ดวันแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งนาเฮียหกเมืองสุพรรณ ก็มาดูข้าวกันต่อ หลังจากที่ยายไป พักร้อน พักร้อนไม่ดู เหนื่อยเหนื่อย สามวัน ห้าหกเจ็ด เอ้ย ไปปักช่องมา อันนี้ต้นหญ้าอะไรอะใครรู้มั่ง บอกยายหน่อย เนี่ย เนี่ย มันเป็นกอกอแบบเนี้ย ขนปุยปุย ขนปุยปุย แล้วก็ กอมันจะใหญ่หน่อยนะ ข้าวดีดเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม มันก็เป็นขนปุยปุยแบบนี้ล่ะ แต่มันไม่ใช่ข้าวนะ